สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับอย่างที่บอกนะครับสหรัฐเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อที่พุ่งสูงในขณะนี้ของสหรัฐนะครับนะได้กดดันนะสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวรวมถึงนะครับอาจจะกดดันตลาดทุนตลาดหุ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐนะเฟดนะว่าจะดำเนินนโยบายทางการเงินอย่างไรนะในเดือนหน้านะครับมีนาคมนะวันนี้จะมาชวนคุยกันว่าวิกฤตตราสารหนี้นะครับเมื่อหนี้ท่วมโลกนะคนเก่าก็ไม่อยากถือครองนะคนใหม่ก็ไม่อยากซื้อนะครับมาดูนะครับตัวที่ส่งสัญญาณนะครับวิกฤตของตราสารหนี้เนี่ยนะเรามาดูกันนะครับว่านี้เป็นตัวเลขนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นะวันที่เฟดนะมีการ ในวันในวันที่นะครับมีการประกาศนะตัวเลขของเงินเฟ้อของสหรัฐนะซึ่งพุ่งทะลุไปถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูยิวนะครับว่ามันนะบีบเข้ามาอย่างไรนะตัวเลขนะผลต่างยิวสองปีกับห้าปีเนี่ยนะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองเจ็ด นะครับเปอร์เซ็นต์นะระหว่าง ห้า ปีกับ สิบ ปีอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วระหว่าง สิบ ปีกับ สามสิบ ปีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราลองมองย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สาม วันที่แล้วนะสามวันที่แล้วนะยิวยังไม่ได้เบียดเข้าใกล้กันขนาดนี้นะครับ เมื่อ สาม วันที่แล้วเนี่ยยิวนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะสองปีกับห้าปีเนี่ยนะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบกับนะวันที่ สิบ นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดสี่สองเจ็ด นะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าที่ผ่านมานี่นะบีบใกล้เข้ามา ยิวระหว่าง ห้า ปีกับ สิบ ปีนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สอง นะถ้าเทียบกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่ นะเบียดกันใกล้เข้ามานะมากขึ้นนะครับยิวระหว่าง สิบ ปีกับ สามสิบ ปีในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าเก้า แต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่ามันเบียดกันเข้ามามากขึ้นเพียงใช้เวลาแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่มีเงินเฟ้อสหรัฐนะที่พุ่งสูงแต่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี นะไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองถ้าเราลองย้อนข้อมูลกลับไปอีกนะครับในช่วงต้นปีเลยนะหลังปีใหม่ หก มกราคม หกห้า นะตอนนั้นยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สอง ปีกับ ห้า ปีเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ที่ ศูนย์ นะครับห้าสามหกเปอร์เซ็นต์ นะจะเห็นว่าช่วงนั้นยังมีความแตกต่างมากกว่าวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะของ สอง ปีกับ ห้า ปีอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ หกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ นะในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะ ยิว สอง ปีกับ ห้า ปีก็เบียดเหลือ ศูนย์จุดสี่สองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมาดูยิว ของ ห้า ปีกับ สิบ ปีนะ ในวันที่ หก มกราคมนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย นะก็ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มา ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาละครับ ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยนะเอา บทสรุปมาดูกันเลยจะเห็นชัดนะว่ายิวนะความแตกต่างนะของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ สอง ปี ห้า ปี ห้า ปี สิบ ปี สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยที่มีในแต่ละวัน หก มกราคม หกห้า เจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ แล้วก็ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า เราสังเกตนะครับว่าผลต่างของยิวเนี่ยมันลดน้อยลงเรื่อยๆ นะมันลดน้อยลงเรื่อยๆ สอง ปีกับ ห้า ปีลดน้อยลงเรื่อยๆ ห้า ปีกับ สิบ ปีก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ สิบ ปีกับ สามสิบ ปีก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ มันบ่งบอกถึงสภาวะที่เขาเรียกว่า flattening yield curve ผลตอบแทนพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐกำลังราบเรียบนะครับ flattening คือราบ คือแทบจะไม่แตกต่างนั่นเอง เราเห็นผลต่างนะครับของ yield สอง ปี ห้า ปี ห้า ปี สิบ ปี สิบ ปี สามสิบ ปีนะเบียด ชิดกันเข้ามาเรื่อยๆ นะเข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง เข้าใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลักษณะแบบนี้ก็คือว่าถ้าสภาวะเศรษฐกิจปกติมันจะเป็น normal curve รูปบนสุดนะอันนี้สัญญาณที่ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่า flattening yield curve จะเป็นรูปที่ตรงกลาง แล้วถ้าเกิดเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอย นั่นอาจจะหมายความว่าเศรษฐกิจถดถอยด้วยรวมกับตลาด crash ด้วย จะเป็นรูปล่างสุดนะครับ เขาเรียกว่า inverted yield curve ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกลับหัวหาง นั่นหมายถึงว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะสั้นนะครับ มันดันสูงกว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะยาว นั่นคือตัวบ่งบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยมีปัญหาแล้วครับ อาจจะมีตลาดหุ้น crash ด้วยหรือไม่นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาเล่าสู่กันฟัง และมองเห็นว่านี่คือวิกฤตตราสารหนี้นะครับ เมื่อหนี้ท่วมโลก เราจะรู้เลยว่าคนเก่าเนี่ยก็ไม่อยากถือครองนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเงินเฟ้อที่กดดันสูงขึ้นนะ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า เมื่อมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นไอ้ตัวยิวนะ สิบ ปีสไปค์คือกระโดดขึ้นมานะ สไปค์กระโดดขึ้นมาเองนะครับ ก็คือคนเก่าก็ไม่อยากถือครองนะ คนใหม่ก็ไม่อยากซื้อนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีเยอะนะ ทั้ง พันธบัตรของรัฐบาลนะครับ ถ้าพันธบัตรเอกชนมีลักษณะคล้ายๆกันนะ จึงเล่าสู่กันฟังนะว่า อันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีว่าวิกฤตตราสารหนี้นะครับกำลังใกล้เข้ามาหรือไม่นะครับ ในขณะที่หนี้ท่วมโลกนั่นเอง ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ นำข้อมูลเหล่านี้ไปเตรียมตัวป้องกันตนเอง ตัดสินใจลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ เพียงแต่ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังนะมองตัวเลขนะสรุปนะสัญญาณมาให้ดูกันเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามและสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ ขอให้ฟังพิจารณาให้ดีนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ นักวิเคราะห์นะก็เขาก็ทำงานของเขานะอย่างผมเนี่ยนะก็ทำงานวิเคราะห์ของผมนะตามสิ่งที่ผมชอบ ผมใช้หลักการทำงานในสิ่งที่ผมชอบนะแล้วก็ชอบในสิ่งที่ผมทำนะนั่นคือหน้าที่ของผมในการวิเคราะห์ แต่หน้าที่ตัดสินใจการลงทุนเป็นของนั่น เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีนะไต่ตองให้ดีก่อน นะเพื่อเตรียมตัวลงทุนสำหรับท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ